โอเคครับ พี่น้องทุกท่านครับ ตอนนี้เราติดตั้งลงรถเรียบร้อยนะฮะ ใน นาวาร่า เอ็น พี สามร้อย ฮะ เป็น สิบสอง นิ้วนะฮะ อยู่กันกลางแดดเลยวันนี้ฮะ เนื่องจากรถเป็นตู้ทึบสูงฮะ
มาเข้าตรงนี้กว่านะ
อ่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างเช็คเฟสแล้วนะครับ แผงประตูนี้เป็น แปดหก นะฮะ แปดผ่านนะครับ หกผ่าน tweeter ฮะ tweeter ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แผงหลังก็จะมี แปด ดอก tweeter สี่ นะครับ แล้วก็ หก นิ้ว หนึ่ง คู่นะฮะ แล้วก็ แปด นิ้ว หนึ่ง คู่ครับ
โอเคครับ
อ่า ดูแผงประตูฮะ ประตูหน้าฮะ อันนี้เราอยู่กันกลางแดดเลยนะครับ เคยเห็นอยู่ภายในนะฮะ อันนี้ outdoor แล้ววันนี้ฮะ
โอเคครับ
โอเค ผ่านนะครับ เดี๋ยวปิดไฟฮะ
ไปครับ
เช็ค sound light กันหน่อยฮะ นี่ฮะ เป็นงานดำแดงนะครับ หุ้มหนังสีดำนะครับ ตัดด้วยสีแดงครับ ลูกค้ามีของมานะครับ
เปิดไฟครับ
ก็ซื้องานซาวจากเราอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนไฟลูกค้าเลือกใช้เป็นนะครับสำหรับวงใหญ่ไอบูนะครับ วงเล็กเป็น warm white นะฮะ นะฮะ เรียบร้อยสำหรับ wiring มาดูงาน wiring อีกทีหนึ่งนะครับ power ตัวเล็กลูกค้ามีมาเหมือนกันนะครับ เป็น สี่ channel Class D ครับ แผงประตู แปดหกสี่สี่ นะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band นะครับ งานเก็บสายเรียบร้อยนะฮะ พร้อมกับ damp ใต้พื้นอีก สอง แผ่นนะครับ งานเข้าสายนะครับสำหรับ Power Amp นะครับ Class D สี่ Channel ขับแผงหลังนะครับ สปาสำรองไฟลูกค้าซื้อเพิ่มเติมจากเรานะฮะ ตัวนี้ลูกค้ามีมานะฮะ งานเก็บสายเรียบร้อยฮะ ทดสอบเรียบร้อยนะฮะ ประตูหน้าดังนะครับ แสดงว่า power ใต้เบาะทำงานนะครับ ลูกค้าเลือกใช้ เอ็น พี นะฮะ power sound ลูกค้ามีมาแล้วนะฮะ ทำงานซาวมาสองรอบแล้วไม่ดังนะครับ มาแก้ตู้ใหม่พร้อมกับทำงานซาวใหม่ฮะ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ จากอยุธยาฮะ แผงประตูดังแล้วแสดงว่า power ใต้เบาะนะฮะ หรือ power ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยทำงานดีนะฮะ ไฟเข้าตึงๆกันไปฮะสำหรับ คาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ ไม่ร้อนไม่ร้อนนะฮะ นี่ฮะ แปดนิ้วทำงาน หก นิ้วทำงาน tweeter ทำงานฮะ ก็แสดงว่า power ตัวนี้ทำงานนะครับ เสียงออกครบนะฮะ สำรองไฟเรียบร้อยนะครับ sub bass นะครับ ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมจากเรานะฮะ ตัวนี้ฮะ สิบสอง นิ้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค นะครับ แบบนี้ฮะ ติดตั้งในตู้นะฮะ เป็นตู้ อาร์ จี บี นะครับ เรียกว่าตู้ฟาด อาร์ จี บี ไฟเปลี่ยนสีด้วยรีโมทนะ สิบสอง นิ้วโครงหล่อแม่เหล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก้อนนะครับ เป็นโครงสีฮะ ก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ นานๆจะได้เห็น outdoor แบบนี้ฮะ สีสันนี่สดจริงๆเลยนะฮะ อยู่ข้างในอาจจะมืดไปหน่อยนะฮะ นี่ฮะ ดูแผงประตูครับ สวยเลยนะครับ ทำงานครบทำงานครบนะฮะ แสดงว่า Sound Wiring ผ่านนะครับ Four Step ผ่านเดี๋ยวเราจะส่งรถกันแล้วนะฮะ มี นี่ฮะสวิตช์ปิดเปิดไฟตำแหน่งนี้แล้วสวิตช์ปิดเปิด power amp นะฮะ แบบนี้ฮะเลือกใช้เหมือนรถตู้ฮะ เราก็มีให้นะครับแบบนี้นะฮะแล้วแต่ลูกค้าชอบปิดเปิดแบบไหนนะบอกได้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาส่งรถกันครับ ร้อนจริง ร้อนจริงฮะ